เร็วเร็ว
ชอบใหม่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เตรียมเหยื่อนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนพลนะครับ จากค่ายพลลัวนะครับ วันนี้ผมก็จะพานานามาตกปลาที่ชัยภูมินะครับ บึงละหารนะครับ ก็มาลงที่นี่ก็มาลงกับไต่หนุ่มนะครับ ไต่หนุ่มหนุ่มโซเล่ <laughs> ชื่อเฟซนะครับ NOML อะไรนะ จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ไต่หนุ่มนะครับ ที่นี่บึงละหารก็เป็นปลาคอกนะที่นี่เป็นปลาคอกนะครับ ก็จะมาใช้เหยื่อตัวใหม่นะครับ เป็นพามเบดนะครับ เป็น buzzbait ตัวใหม่นะครับ กึ่งกบใบพัดกึ่ง buzzbait นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเบ็ด 5O ด้านหลังนะตัวด้านหลังเป็นตัวเบ็ด 5O ให้เลยพร้อมตกชะโดเลยนะครับ ตัวนี้ ขึ้นน้ำไวนะครับ ใช้ง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดู action นิดนึงนะครับ ขึ้นน้ำไวยังไงเนี่ยผมตีไปปุ๊บลากครับขึ้นน้ำแล้ว นะครับ นี่ครับสำหรับการขึ้นน้ำคือต้องให้ขึ้นน้ำไวนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับตอนก็ ทำให้ขึ้นน้ำไวได้ แล้วก็ มีลูกปัดสำรองให้นะครับ ตัวไม้ก็ทนทานหน่อยนะครับ ก็ใช้เป็นไม้ที่มีเนื้อแข็ง นะครับ ก็ใช้งานดีด้านหลังก็เว้านะครับ เพื่อให้เวลาปลากัดเนี่ยจะโดนเข้ามาโดนตัวเบ็ดง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นใบเคาะนะครับ ใบเคาะตัวนี้ก็จะวางในตำแหน่งที่ต่างจากคนอื่นนะครับ เสียงจะลงในน้ำเยอะกว่า เสียงดังขึ้นมาข้างบนนะครับ เราจะได้ยินเสียง ไม่ค่อย เต็มที่ แต่ว่าเสียงที่มันดังเข้าไปในน้ำจะดังดีนะครับ แต่เราก็ได้ยินเสียงแหละ ลากเราก็ได้ยินเลย เสียงก็ดังลั่นอยู่ <laughs> โอเค ฝากด้วยครับ พามเบดนะครับ กับคันไซโกมาสเตอร์สไนเปอร์เบรด10 20นะครับ ไปชมกันว่าวันนี้ผมจะทำผลงานกับเหยื่อตัวใหม่นะครับ พามเบดได้กี่แต้มไป ท่านี้ อยู่ตรงไหนก็มอง
ข้างปั๊ม400ถ้วนมั้งหรือ450บาทติดกันน่ะกำแพง ปั๊มแหละ มันมีรีสอร์ทก่อนแล้วปั๊มมาทำทีหลัง
เร็วบุญเร็ว
รอบใหม่นี้
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ตักไหม ตักไหม ฮะ
ตักอีก
เอาสวิงไปดิ
ลองตักเลยตักก็ได้ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ เย้
ใหญ่เว้ย
ขอบคุณไต่หนุ่มสุดหล่อด้วยนะครับ
โอ้ เต็มคำ
เต็มคำลงคอ ว้าว ผมลองสวิงให้ไต่หนุ่มหน่อย สวิงเทพของไต่หนุ่มครับ
ขาด
นี่ คือกะมันกะว่าแบบว่ากลืนเลยตัวนี้ เอาเรื่องสับโหดๆแต่เช้าเลยนะครับ นี่สับโหดๆแต่เช้ากับคันไซโกะเลยนะครับเมื่อกี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูปลากันนี่ครับเป็นเหยื่อ โดนตัวปลดล็อกพอดี เหยื่อเป็นพามเบตนะครับสีน้ำเงินตัวเดิมตัวหมาน <laughs> ใช้มานานแล้วตัวนี้นะครับก็ได้ปลาหลายตัวอยู่นะครับแต่ก็เอาอยู่นะครับเป็นตัวเบ็ด 5O นะครับตัวเบ็ดโมนะครับเบ็ดพิฆาตโมให้เลยนะครับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคคุ้มนะตัวนี้เดี๋ยวมาดูปลา ฟุบ โอ้โห ใสสวยเลย โอเคฝากด้วยครับพามเบ็ด ครับเดี๋ยวมาปล่อยนะครับแต่เช้าพามเบ็ดสีน้ำเงินนะ จับ gripper แน่นๆนะครับ จังหวะมันดิ้นเนี่ย หลุดมือได้ง่ายๆเลย
ไปแล้วว่ายไปแล้ว
ไม่ต้องลง งัดขึ้นไว้ จบงัดขึ้นไว้ ไม่ต้องลงงัดขึ้นไว้ หนุ่มสวิงแล้วปากฉีกแล้วหนุ่มสวิงแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยปากฉีกแล้ว
โอ้โหยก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 
เร็วเร็วเร็วปากฉีกแล้ว โอ้โห ของใหญ่ในป่าบัว
จริงด้วย
ปลามันฉีกอ่ะ
ช้อนเก็บไม่ทัน
เดี๋ยวถ่ายต่อถ่ายต่อไว้ก่อน ถ่ายต่อไว้ก่อนโอม ถ่ายต่อไว้ ไหนเข้าอยู่ไหน โอ้ย
พูดกับมัน
โอ้ยโดดโดด
เดี๋ยวถามว่าติดมันก็อ่อนถามว่าติดเน็ตมันเบิดให้มันบ่มีเน็ตให้มันโทรศัพท์
อ่ะ ต่อเลยวะคลิปต่อเลยปะ
คลิปต่อเลย
นี่เสร็จ
ก็เดี๋ยวมา เมื่อกี้ผมก็ว่ากะว่าจะตีให้ได้ทั้งคู่เนาะเพราะดูมากข้องเนี้ย ดูมากๆจริงๆ
เด็กตัวนึง
เมื่อกี้ก็
มัน
กัดนี่ครับพามเบตนะครับหมายแบบนี้จริงๆไม่เหมาะสำหรับงานใบพัดหรอกนะเอาจริงๆไม่เหมาะแต่ผมใช้แบบ
แสดง ครับผม ว่ากัน ก็
เรารู้สึกว่า
ยัง
มีช่อง
มีสองตัว
เป็นช่องที่ลมพัดเป็นช่องเป็นช่องผมก็ตีแล้วก็ลากแล้วก็
ทำคือ ตัว
ยกเหยื่อขึ้นมาตีแล้วก็ลาก
ตอนนี้ตัวนี้
ยกเหยื่อขึ้นมานะครับจังหวะมันกัดพอดี
ตี เนี่ยกัน ไม่เดี๋ยว ที่ว่า
พามเบตนะครับใช้ในหมายปลาบัวนะครับต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูปลากัน
อยู่แต่
นี่ โอ้โห
ก็แบบ
อย่างโหดนะครับ
มันล้มหนึ่งก็ได้
ก็
เดี๋ยวมันกุ้งแบบ
เอาไวที่สุดเลยนะครับนี่ ปลานะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรนะครับตัวนี้
ต้อง
ไซส์สวยเลยโอเคฝากกันด้วยครับพามเบตนะครับเหยื่อ buzzbait นะครับงานชะโดชะโดจีบชะโดป่าชะโดคอกใช้ได้เลยรับประกันด้วยว่า โดนแน่นอน <laughs> รับประกันโดนนะถ้ามีปลาโอเคเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ปล่อยแบบไวๆเลยไม่ได้ถ่ายรูปนะครับไป สุดยอดครับ
ไม่ตบปาก
ขึ้นยัง ฮะ
ที่ขวา กล้องสวิง
ไม่ต้องทะลุแล้วไม่ต้อง
ฮะ ยกไหม ฮะ
เอาตัก
โอ้โห
เดี๋ยวตัวปลา ใช้หลักสูตรลูกนี้
แต่เสียจม
ใช้หลักสูตร มันรกนะครับก็เลย ยังไม่รู้ว่ามันโดนหมิ่นหรือไม่นะครับก็เลย ให้ไต่ตักก่อนนะครับ ไม่ได้ยก ทะลุครับตัวนี้ <coughs> โอ้โห พามเบตสีน้ำเงิน <coughs> เต็มเต็มเลย ตี พามเบตในป่านะครับ action ก็จะแบบไม่เต็มร้อยนะแบบ จมบ้างติดหญ้าพอเวลามันติดหญ้า ติดอะไรมันก็จะ มุดบ้างจมบ้าง ไปเรื่อยๆครับแต่ มันเป็นเหยื่อใบพัดนะครับต้องเข้าใจนะครับก็เมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่า action เป็นไงอยู่ๆก็บึกก็สับเลยนะครับ โอเคพามเบตนะครับ <coughs> ไซส์ก็ประมาณนี้ นะครับประมาณสัก3 โลกว่าๆนะครับโอเคฝากกันด้วยกับคัน ไซโกะเอ้าผิดคัน
เหมือนกันแหละ
<laughs> เหมือนกันเนี่ยไซโกะมอเตอร์สไนเปอร์เวส10 20ความยาว69โอเคฝากกันด้วยนะครับ จบคลิปเท่านี้ไป โอเค ปลดเหยื่อแล้วก็ปล่อยนะครับพามเบตนะครับไม่ช้ำมากนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวปล่อยบนใบบัวเลยนี่ สุดยอด ทำไมกัดไม่โดนวะ
มันไม่จ๋า
มันตกอย่างเดียวเลย
แน่นไหมนะ แน่นไหม
ไม่แน่นนะดิ
สวิง เฮ้ยมิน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 
ยังมินเลยอะ
โอ้ย
พามเบตครับ โอ้ย เรียบร้อย
เกาะนอกเลยนะ
กดใน เข้าใน นี่ไซป่ากัดพามเบตตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับเหลืองดำนะครับตัวนี้ ไซส์ก็ประมาณ4โลกว่าเกือบ5โลนะครับตัวนี้4โลนิดๆนะ กัดพามเบตนะครับ action ดีนะครับขึ้นน้ำไว เหยื่อถ้าเกิดใช้ตีชะโดเนี่ยต้องขึ้นน้ำไวนะครับเพราะว่าจังหวะมันบางทีเร็วๆเหมือนเมื่อกี้ ต้อง ให้ไวนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวเบ็ดนะครับ 5O เลยนะครับแล้วก็ ตัว body ทำให้ขึ้นน้ำไวแล้วก็มี ถ้าตรงเนี้ยตรงไม้แตกหรือว่าลูกปัดแตกเนี่ยก็มีสำรองให้นะใส่ไป2อันนะครับตัวนี้ใบธงก็สามารถปรับได้เลยนะครับโอเคฝากด้วย พามเบตนะ เหยื่อชะโดตัวใหม่จากค่ายพลลัวครับ